เทคนิคนะครับก็คือกด Shift ค้างกด W แล้วกระโดด กด Shift ค้าง กด W แล้วก็กระโดด กด Shift ค้างกด W แล้วก็กระโดด กด Shift ค้าง กด W แล้วก็กระโดด กด Shift ค้างกด W แล้วก็กระโดด กด Shift ค้างกด W ก็กระโดด กด Shift ค้าง กด W แล้วกระโดด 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 เนี่ยครับ มันก็จะมาถึงตรงนี้ได้ มันก็ไม่ยากเกินไป เทคนิคก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ